ครับพี่น้องอีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวชิดครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เจอกันในบรรยากาศตอนเช้าครับ กับปลายฝนต้นหนาวครับพี่น้อง พี่น้อง สวัสดียามเช้าครับ อยู่กับผมบ่าวชิดเหมือนเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้ บรรยากาศตอนเช้ากับการเก็บเห็ดไข่ครับมื้อนี้ ก็มีบางส่วนที่เก็บมาก่อนหน้านี้ครับ ส่วนมากก็เป็นเห็ดไข่ครับพี่น้อง ก็เลยแจ้งแล้วครับ ช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวครับ ช่วงนี้ เห็ดผึ้งครับ โอ้ย เห็ดไข่ก็ได้ครับ หน้าก็เริ่มแตกแล้วครับพี่น้อง โอ้ยเนาะ เสียหายถิ่มครับดอกหมู่นี้ เน่าหมดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่เสียดายเด้ เอา ได้จูมหนึ่งก็เอา อันนี้อีกดอกหนึ่งครับ แจ้งแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดไข่ก็ได้ ฝนมาตกใส่น้ำสองมื้อนี่ก็ได้ โอ้ จนหน้าแตกหมด เสียหายซ้ำพี่น้องเอ้ย อีกดอกหนึ่ง เห็ดปวกน้อย โอ้ ยามนี้ก็ยังออกอยู่เนาะนี่ ปัว โอ้ บ่ได้ เห็ดไข่อีกหนึ่งดอกครับผม งามอยู่พี่น้องเอ้ย ดอกนี่ มีแต่ดอกน้อยทั้งหลาย งานเสียหายซ้ำ โอ้ย ดอกนี่จนหน้าแตกครับผม หน้าจนแตกครับพี่น้องครับผม โอ้ย ย่างมาจนเมื่อย เห็นไข่หนึ่งครับ <laughs> ไข่หนึ่ง หนึ่งไข่ครับ พุ้นอีกไข่น้อย เสียหายแล้วดอกนี่ นี่อีกหนึ่งไข่ครับ โอ้ย ยังหลงให้อยู่ ดอกนี่ก็หน้าแตกหมดแล้ว ป๊าด พี่น้องเอ้ย สามดอกซ้อนกันครับ ดอกหนึ่งหักถ่าแล้ว อื้อหือ สวยๆ ครับพี่น้อง ดอกนี่หักถ่าแล้ว อีกสองดอกครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ ผ่านไปแล้วได้อันนี้ฮะ บ่เห็น เออ แตกซ้ำ โอ้ย เสียหายเลย สรุปการหาครับพี่น้อง ก็ได้ส่ำนี้แล้วครับ มื้อนี้ก็เป็นแต่เห็ดไข่ครับ เห็ดละโงกก็ได้สองไข่นะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้ขึ้นมา ก็ยังพอได้เล็มอยู่เห็ดไข่ก็ได้ เอา ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ ที่ยังเข้ามาให้กำลังใจอีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวซิดครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้พอส่ำนี้แล้วครับ สำหรับมื้อนี้ผมบ่าวซิดก็สิพอไว้ส่ำนี้แล้วครับ คลิปนี้ก็ได้พี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ก็มาแต่เช้าก็ถือว่าพอได้เล็มอยู่เห็ดไข่ก็ได้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ